เอาละฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วย <laughs> ตอนนี้เราเอากุ้งมาลงแล้ว อันนี้เป็น พักไว้ เอากุ้งมาพักไว้บ่อนี้นะฮะ 1,100 ตัวนะฮะ ลงกุ้งไว้คลิปที่แล้วนะ เราพักไว้บ่อนี้ ทีนี้เรามารื้อบ่อนี้กัน ทำความสะอาดบ่อนี้กัน อันนี้เมื่อคืนฮะทำเมื่อคืนเลยฮะ อันนี้คือขุดขึ้นมาเมื่อคืนนะฮะ ไอทางฟาร์มกุ้งทางฟาร์มลูกกุ้ง แกบอกไว้ว่า ให้มันลึกยิ่งลึกยิ่งดีฮะ กันนกได้ด้วย อันนี้เราขุดลงไปเยอะเลยฮะ ตอนแรกมันอยู่ <laughs> ระหว่างไหนวะ นี่อยู่ระหว่างท่อนี่ ตอนแรก ดูจากพื้นดินมาถึงท่อ แต่ตอนนี้เราขุดลงมาเยอะเลยฮะ นี่ ลงมาให้ดูเลยนี่ นี่ ตอนแรกพื้นเก่ามันอยู่ตรงนี้นี่ นี่อยู่ระดับนี้ เราขุดลงมาอีก นี่ถึงตรงนี้เลย ขุดลงมาอีกเกือบศอกฮะ เกือบถึงศอกเลยนะฮะ ประมาณครึ่งแขนได้ฮะ <laughs> นี่ประมาณครึ่งแขนผมได้ ขุดลงมาอีก น้ำตอนนี้ก็อยู่ประมาณระดับเข่าพอดีฮะ ตอนแรกมันอยู่ไม่ถึงเข่า ตอนนี้อยู่เข่า น้ำประมาณนี้ เหลือฝั่งนี้ยังไม่เอาขึ้น เหลือฝั่งด้านนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่เอาขึ้น แต่ฝั่งนี้โอเคแล้วฮะ ฝั่งนี้ได้ระดับแล้ว ฝั่งนี้ พอดีแล้ว ก็จะเป็นหลุมช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้จะเป็นหลุมนิดนึง เวลาสูบน้ำเราจะเอาเครื่องดูด ตรงกลางเลยฮะ มันจะได้ไหลมารวมตรงกลาง ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง สมมติว่าตอนที่ผมสูบรอบที่แล้วเนาะ ผมปิดน้ำฝั่งนี้ฝั่งเดียว แล้วทีนี้บ่อมันห่างกันเนาะ มันไม่รู้ว่ามันเป็นบวกเล็กบวกน้อยเนาะ มันน้ำมันมาไม่ถึง ก็เลยนี่เอาไว้ตรงกลางเลย เวลามามันจะได้มารวมกันตรงกลาง โอเค นี่ฮะเอาดินขึ้นมาก็เอาดินขึ้นมากบ พวกขอบบ่อเนี่ยน้ำซึม ประมาณนี้ฮะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเดินดูรอบๆกัน นี่เมื่อคืนมืดๆ <laughs> ถม ต้นข้าวโพดหมด ข้าวโพดน็อกหมด <laughs> เนี่ยต้นใหญ่ต้นเล็กต้นใหญ่กำลังออกฝักเลยฮะข้าวโพด กำลังได้ที่ฮะข้าวโพดอะไรไม่รู้ นี่เราผสมเกสรก่อน นี่เลยฮะนี่ ผสมด้วยมือ <laughs> นี่ฮะเกสรข้าวโพด ดอกเหลืองๆนะ เราก็ ผสมเลย อย่างนี้เลย คลิปนี้ผสมเกสรข้าวโพดไปด้วย นี่เพราะต้นมัน ห่างกันนะต้นมันน้อยเราต้องผสมเองเนี่ย ถ้าพวกปลูกสวนใหญ่ๆ ปลูกติดๆกันนะ หนาๆ อย่างนั้นไม่ผสมก็ได้ฮะ เพราะยังไงมันก็พัดไปโดนกันอยู่ดี แต่อันนี้พัดไปไหนไม่รู้ <laughs> โอเค นี่ดูหักหมด <laughs> หักหมดต้นสนก็หัก <laughs> ต้นสนก็หัก อันนี้ต้นส้มนะอันนี้ส้มอันนี้เป็นส้มอะไรวะ น่าจะส้มสายน้ำผึ้งหรือส้มเขียวหวานนี่แหละ เป็นส้มนะฮะส้มจริงๆไม่ใช่ส้ม <laughs> ส้มจี๊ดส้มอะไรนะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้ส้ม เขียวหวานมั้งส้ม อันนี้สั่งมาปลูกกำลังแตกยอดดีฮะแต่ อันนี้ ฝรั่งฮะกิมจูฮะสั่งมา ไม่ได้สั่งมาก็ที่เอามาพร้อมกับพวกมะม่วงพวกนี่แหละมาจากกรุงเทพกัน ทีนี้เพิ่งจะได้ลงปลูกใบแห้งฮะ ไม่รู้จะฟื้นไม่ฟื้นนะอันนี้เพิ่งจะดีขึ้นนะอันนี้เริ่มดีขึ้นมานิดนึงละ เมื่อคืนนี่โอ้แห้งแบบใบร่วงหมดเลย <laughs> นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่ต้นนี้ก็ใบขอบใบแห้งหมด นี่ใบเป็นอย่างนี้หมด <laughs> แตะนิดเดียวก็หลุดแล้ว <laughs> อันนี้หดน้ำ รดน้ำหดน้ำโอ้ยออกอีสานอีกแล้วเฮ้ย นี่น้ำเริ่มซึมแล้วน้ำเริ่มซึมแล้ว อันนี้เรายังไม่ฝังท่อระดับน้ำนะว่าจะเอาน้ำประมาณไหน เดี๋ยวเหยียบไปก่อนเหยียบไปก่อนน้ำมันซึมเดี๋ยวกุ้งออกนะฮะ เมื่อกี้ เกิด เหตุการณ์นิดนึงฮะเรายังป้องกันไม่ปลอดภัยพอนะฮะนกลงนะฮะ นกไอตัวขาวนกเจ้าพี่น้อง ลงมากินกุ้งฮะ แต่ดีนะที่น้ำมันเริ่มเต็มบ่อแต่กุ้งทีนี้กุ้งมันขึ้นตามขอบ <laughs> กุ้งมันขึ้นขอบอ่ะ กุ้งเล็กกุ้งใหญ่ มันก็เลยขึ้นมากิน มันก็เลยลงมากินไม่ใช่ขึ้นมากิน <laughs> ว้าวดินพันกันอยู่พี่น้อง นี่ น้ำก็ ที่จริงน้ำใสนะฮะที่จริงน้ำใสใสใสจริงใสกิ๊กเลยเลย <laughs> อันนี้คือใส่ไอ้บูซีลงไปนะฮะ เพื่อให้มันเป็นสีมีร่มนะฮะเพื่อให้น้ำมีร่มสำหรับพวกปลาพวกพืชพวก กุ้งใต้น้ำอย่างเงี้ย เพราะ ร่องเรามันสะอาดไงมันไม่มีหญ้าไม่มีผักบุ้งลอยหน้าน้ำ เราต้องใช้พวกสีอย่างนี้แหละฮะช่วยได้ฮะช่วยได้จริงเป็นร่ม น้ำเย็นด้วย นี่ประมาณนี้โอ้ถอนหายใจแห้งเลยวะ <laughs> กุ้งก็ ลงไป 1,100 ตัวตอนนี้ คิดยากอย่างเดียวครับคิดยากว่าสิแยก จังใด <laughs> ที่จริง สั่งผ้าใบมาด้วยแต่ยังไม่รีวิวนะฮะเดี๋ยว รีวิวอีกคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปตอนปูผ้าใบนะฮะ ตอนขุดไม่ได้ถ่ายเพราะถ่ายตอนค่ำๆผมไม่อยากถ่ายฮะมันมืดแล้วภาพมันไม่สวยภาพไม่ชัดนะผมเลยไม่ค่อยอยากถ่ายคลิป อะไรแนวนี้ตอนกลางคืนสักเท่าไหร่ ก็เลยมาถ่ายอย่างนี้แหละฮะตอนขุดเสร็จ <laughs> ตอนขุดไม่ได้ถ่ายถ่ายตอนขุดเสร็จ <laughs> นี่นะฮะ เดี๋ยวปูผ้าใบ ก่อนปูผ้าใบกับตอนปูผ้าใบเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูฮะน่าจะช่วง พรุ่งนี้มั้งน่าจะพรุ่งนี้น่าจะไปได้ปูฮะ บ่อนั้นประมาณ9 คูณ 5 เมตร9 คูณ 5 เมตร ลงกุ้ง เราจะเอากุ้งตัวเล็กลงไปก่อน 1,000 ตัวนะ ลงตรงนี้ 1,000 ตัว แล้วพอได้สักเดือนหนึ่งเดือนถึง2 เดือนนะ เราถึงจะแยก ไซส์กุ้งฮะคัดกุ้งคัดไซส์กุ้ง เพื่อ ไม่ให้มันแย่กัน ทาง ฟาร์มลูกกุ้ง เขาบอกไว้ว่า กุ้งแย่กันนี่คือไม่โตเลยนะฮะ คือมันเบียดกันนะมันแย่กันนะ <laughs> ถ้ากุ้งเบียดกันเกินไปแน่นเกินไปนี่ไม่โตฮะเลี้ยงยังไงก็ไม่โตฮะกินอาหารก็จริงนะแต่ไม่โต อันนี้คือเราต้องพยายาม เลี้ยงไปสักเดือน2 เดือนเนี่ย เราเริ่มคัดแยกแล้ว คัดแยกดีไม่ดีเราคัดแยกตัวเมียออกเลยเอาเฉพาะตัวผู้ลงไปตัวผู้จะโตไวกว่านะแล้วตัวโตกว่า ตัวเมียมัน ช่วง3 เดือนก็เริ่มมีไข่แล้ว มีไข่แล้วมันชะงักไงมันโตช้า ตอนแรกมันโตไวนะแต่พอชะงักไข่แล้วมันโตช้า เห็นไหมพอในตลาดเขาจะขายเฉพาะตัวผู้กันตัวผู้ตัวใหญ่ๆเท่าแขนอย่างเงี้ย นั่นแหละฮะตัวผู้เป็นตัวใหญ่แล้วมันหัวมันจะเยอะ ตัวผู้จะมันเยอะฮะมันตรงหัวเนี่ย นี่ฮะประมาณนี้ฮะ ทางนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะเดี๋ยวรอตอนเย็นก็จะขุดขึ้นอีกนิดนึงไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะมันขุดนิดเดียว พอถ่ายไม่ได้ฮะ <laughs> ไม่ได้เอาแบตกล้องมา ก็จะฝังท่อระดับน้ำนี่ด้วยเพราะอันนี้รื้อออกหมดเลยรื้อท่อหมดเลย กุ้ง กับตอนย้ายกุ้งอีกช่วงหนึ่งเราจะ ตักกุ้งย้ายแล้วมานับนับนับทีละตัวเลยเราจะไม่ได้เทนะเราต้องนับนับให้ละเอียดเลยนะฮะว่ากี่ตัวแล้วขนาดเท่าไหร่ ต้องให้ขนาดเสมอนะฮะ ขนาดเล็ก เราจะลงบ่อนี้ฮะ บ่อนี้เราจะลง100ตัว เลี้ยงไว้100ตัวเลยดีไม่ดีประมาณ100ถึง200ตัวแล้วฮะบ่อนี้ เพราะบ่อนี้มันรับได้อยู่ แต่บ่อนั้นประมาณ900ถึง1,000ตัว บ่อนี้ เพราะอย่างยังไงเรา2 เดือนเราต้องได้แยกอยู่แล้วบ่อนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันตอน ปูผ้ายางฮะบ่อนี้ กับตอนคลิปถัดๆไปอีกก็จะประมาณ คัดแยกกุ้งย้ายกุ้งลงบ่อ กับตอนพวกเปิดน้ำอะไรทำความสะอาดบ่ออย่างนี้เลยเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะ <laughs> มาฝอยให้ฟัง <laughs> เจอกันใหม่ครับผม10 นาทีพอดีเป๊ะ <laughs>